สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับมื้อนี้ครับมาเฮ็ดอาหารอีสานนะครับ ผมสิพามาแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ มีมีมีอย่างแน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ อันดับแรกนะครับ จะมีน้ำยานาง น้ำยานางนะครับ แล้วก็ก็มี หน่อไม้นะครับ อันนี้ข้าวเบียร์นะครับข้าวแช่น้ำนะครับเพิ่นข้าวเบียร์ แล้วก็มีอันนี้ผมเอามาใส่ครับเห็ดหูหนู แล้วก็ผักมีผักชะอม แล้วก็ยอดผักบวบนะครับ แล้วก็ผักอีตูหรือผักแมงลักนะครับ อันนี้พริกนะครับพริกสดนะครับ มาครับเริ่มต้นนะครับ น้ำยานางนะครับเนาะ อ่าเอามาต้มแก๊สเลย ง่ายดีนะครับ ต้มแก๊สให้เดือดนะครับ ระวังระวังเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยว รอระวังรอในการเดือด นะครับรอการเดือดนะครับ ผมก็จะตำบักพริกนะครับ พริก แนะนำนะครับพริกนี่ ใส่ประมาณเจ็ดลูกนะครับ ห้าถึงเจ็ดลูกผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เพิ่มได้นะครับ คันหาหน่วยกับหน่วยน้อยๆนะครับ อันนี้โขกไปก่อนเลยครับ เนี่ย ระวังล่อนะครับล่อ ล่อน้ำเดือดนะครับนะ นี่ครับ บักพริกนะครับเขาตักใส่ก่อนเลย ตักใส่ก่อนได้ครับผม ให้น้ำล่อน้ำอย่านางนะครับเนาะ แกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้นี่บ่มีอย่างหลายครับ เครื่องปรุงบ่มีอย่างหลายนะครับ ก็จะมีนะครับปลาร้านะครับ กับผงนัวนะครับสองอย่างนะครับน้ำปลานี่ น้ำปลานี่แทบบ่ต้องนะครับ ให้เน้นเกลือนะครับเนาะ เน้นเกลือเน้นเกลือนะครับน้ำปลาก็ไม่ต้องบ่ต้องเน้นนะครับหาอีสานนะครับพ่อแม่ฮามีแต่ปลาแดกนะครับในไหกับ อ่า เกลือเท่านั้นแหละครับอาหารอีสานนะครับที่เน้นๆหลักๆก็ผงชูรสกับมาที่หลังครับผู้มักนัวก็ใส่นะครับผู้บ่มัก นัวก็ไม่ต้องใส่นะครับเด้อ นี่ นะครับ เดี๋ยวเขารอน้ำเดือดทีนึงนะครับระวังรอน้ำเดือดนะครับ หน่อไม้นี่เขาต้มสุกแล้วนะครับเนาะมามาเบิ่งใกล้ๆนะครับหน่อไม้นี่เขาต้มสุกแล้ว นะครับต้มสุกแล้วเขาก็จะเอาไปขิมใส่หม้อเลยเด้อบ่เป็นหยัง บ่จำเป็นต้องรอให้เดือดนะครับ อ่า ไม่จำเป็นต้องรอให้เดือด หน่อไม้ต้มต้มสุกแล้วเนี่ยเอามาเอามาเทลงนี่เลยครับ ผู้ใดสิมักผักนะครับหาผักมาใส่หลายๆนะครับเนาะ มันจะได้แซ่บ เกลือนะครับเนาะเกลือเกลือ ใส่เกลือจักน้อยนะครับ ใส่แล้วก็เก็บไว้นะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้จังหวะ น้ำมันกำลังเดือดนะครับ อืม นี่ครับ น้ำยานางแล้วเอาเอาน้ำยานางใส่แล้วก็เอาหน่อไม้ใส่นะครับเนาะ ตอนนี้ผมเฮ็ดอยู่กลางทุ่งนานะครับกลางกลางทุ่งนาเลย พอรอมันเดือดแล้วอ่า จังหวะรอนะครับจังหวะรอจังหวะรอมามาครับนี่ จังหวะรอนะครับ อันนี้ข้าวเบียร์นะครับข้าวมาข้าวแช่น้ำนะครับ ข้าวข้าวแช่น้ำนะครับเนาะ ห่อน้ำออกก่อนเนาะครับจังต่ำเนาะ เดี๋ยวผมเอาน้ำออกก่อน อันนี้กลางทุ่งนาเลย นี่ครับข้าวเบียร์ เราก็โขกครับ โขกให้ละเอียดนะครับเด้อ อันเนี้ย ถ้าว่าสั่นมันสิเป็นคือน้ำเขา เขาไอ้ยังก่อเขาเอิ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดมันจะบ่น่ากินเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นไปได้ให้โขกละละเอียดที่สุดนะครับ ข้าวเบียร์เนี่ยเอาไว้เพื่อหยังนะครับสำหรับคนที่อยู่กักตัวหรือว่าเฮ็ด อาหารนะครับตอนนี้เฮ็ดอาหารบ่เป็นนะครับสอนผมสอนการแกงหน่อไม้เด้ออันดับแรกเด้อเฮ็ดขายได้ครับ เฮ็ดขายได้เลยครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับช่วงโควิด นะครับไปขายตลาดหรือออกตลาดบ่มีใครจะเอาไปเปิดก็ขายออนไลน์นะครับเด้อ นี่ครับ บางคนเฮ็ดอ่าบางคนวัยรุ่นหรือว่าอะไร ที่ยังทำแกงหน่อไม้ไม่เป็นนะครับ แนะนำนะครับ นี่เลยครับ เนี่ย นะครับมันแหลกแล้วบัดนี้ แหลกแล้วนี่ นะครับต่อไปนะครับเนาะตักใส่หม้อเลย นี่ครับได้มาแล้วเขาก็ตักใส่หม้อเลยนะครับคนเด้อครับเด้อมันจะเป็นก้อนโคโลเด้ คนหน่อยนิดนึงนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับขั้นขั้นตอนต่อไปนะครับเขาได้เห็ดมานะครับเห็ดเห็ดหูหนูนะครับเอาใส่ลงไปนะครับ นี่ครับใส่เห็ดเข้าไปแล้วเขาก็รอให้มันเดือดสักครู่นะครับรอสักครู่ค่อยค่อยถิ่มผักลงนะครับ ค่อยเอาผักต่างๆลงก่อนจะป่งนะครับเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ครับผมปล่อยให้มันเดือดนิดนึงนะครับ ที่นี่เขาใส่น้ำปลาร้านะครับเนาะ น้ำปลาร้านะครับ เอาสัก สามซ้อนนะครับก็แล้วแต่ปริมาณนะครับสองซ้อนสามซ้อนแล้วแต่นะครับเด้อใส่ปลาร้าเข้าไป คนๆนะครับเดี๋ยวก็รอครับรออีกสักครู่ ครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะที่นี่เขาเอาผักนะครับ ผักที่เขาล้างไปเรียบร้อยนะครับเนาะถิ่มลงหม้อเลย นี่ เดี๋ยวเขาไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะตักใส่ถ้วยโอ้หอมครับผักขา ใส่พริกลูกโดดไปพร้อมนะครับ อ่า ครับผมที่ขาดบ่ได้ครับนี่เรียบร้อยแล้วครับผม ลักษณะออกมาแบบนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ดูให้ดูคลิปจนจบนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปอาหาร อีกหลายๆคลิปนะครับ